กำลังติดตั้งจอ LED นะครับตอนนี้ เดี๋ยวข้อหน้าครับข้อหน้าว่าท่านได้ตั้งครับรถลำโพงครับ รถลำโพงเอา ใน โอ้จอเลย สุดยอดจอ การทำงานนะครับของทีมงาน ประมาณนี้นะครับ โอ้พักผ่อนเดี๋ย
หลับแล้วครับ แต่ก็พักอยู่ที่ละนั่ง
งานพักผ่อน <laughs>
ลงหลับรถว่า ตายตายตาย
ฮ้อนเนาะ
ไอ้อยู่มีลมอยู่น้อยนึง เสียยากประมาณ
บัวครับ ไปแล้วให้พวกผมมาครับ ครับเรื่องบรรยากาศครับอยู่ ตลาดนะครับ ตลาดเป็นประมาณนี้ครับ บรรยากาศดีครับอยู่ตลาด ด้านหลัง เอา ผู้ใดขึ้นหน้าคุ้นๆครับ ผู้ใดขึ้นหน้าคุ้นๆท่านเนี่ย
โอ้ยนะครับหัวเดี๋ยว
นี่ครับ ทีมลำเพลินโชว์นะมาช่วย ทีมงานเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
กับหัวกับหางไปใส่ได้เนาะ โอ้ยบักฮาแม่มึงมา โอ้ยเอาลง โอ้โหบักเตี้ยง ใส่กระหม่อมกระหางเฉยแม่เอาลง เอาออก
<laughs>
โอ้ย
วงสองเขาเฮ็ดแบบนี้ละ
โอ้โหบอกเลย คนละนั้นกันเลย คนละอย่างกันเลย
<laughs>
มาขึ้นมาดิ
คนละฟิวเลยเตี๋ย
ไม่แต่
นี่
ไม่ได้กินคิ้ว
ซอยกันครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังครับจะเรียกว่าครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะ นี่ เป็นประมาณนี้ครับด้านหลัง หม่องอยู่หม่องเซาครับของทีมพี่แดนเซอร์ที่มีพี่ พระเอกนางเอก มื้อนี้มาแฝงตัว อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาแฝงตัว เสร็จจากคุณกลับมาพี่นะครับ ผม ครับโดกับ พี่เจมส์นะครับ เจมส์น้องไฟ เสร็จจากลำเพลินโชว์นะครับเก็บของเก็บหยัง ก็สดกันออกมาพี่เลยตอนแรกก็ว่าสินอน ว่ามันตี 5แล้ว ตี 5แล้วผมก็เลยบอกว่าไปโลด ไปโลดเรา ง่วงใส่ก็นอนหั้นล่ะก็เลยว่ากันจั่งซี้ครับ ผัดหิวนอนบัดนี้ครับ ผัดหิวนอนอีก10 กว่าโลสิฮอด เลยอดเอาเลยมาฮอดเลยทีเดียวเลยครับ มาถึงเลย ตุ้ยนะครับมาซอย โอ้รถลำโพง จอดได้บ่เนาะ นี่ครับจอ LED โอ้มันเฮ็ดหม้องวางอย่างดีเลย จอ LED LED ใช้รถคน2คันนะครับประมาณนั้น2คัน บรรยากาศยังบ่ทันได้เอารถออกครับ นี่ ครับงานวันนี้ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 สามพรานนครปฐมนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็เข้ามาให้กำลังใจครับ ออนทัวร์กทมครั้งแรกนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่รถไฟเราครับ อุปกรณ์ไฟโอ้ฮ้อนคัก ไฟ เต็มเปี้ย
ไม่รู้ได้ยินเสียง บึ้ง
เนี่ย
550 บาทมันยังตอนแรกว่ายอด20,000 900 กว่าบาท
มันคือเปล่าไม่เป็นไร โอ้ตอนใส่ท้ายตอนใส่แว่นแม่คือผู้เฒ่า
<laughs> โอ้หล่อขึ้นก่อนละ
ตอนไหนนี่ตอนนี้กินเขาอยู่ย่าง
เอามึงก็ไปกินเมีย ได้สองแล้วนี่
บ่ายสอง
มื้อนี้ มีคนมาซอยดอกติด4 โมงแลงก็ทันดอก
โอ้
แม่นว่ะเพราะว่าได้ทีมจากลำเพลินโชว์มาซอย
แม่น
เพื่อฉมังมาตั้ง4-5 นาย
แป๊บเดียวแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจับโยนไป
<laughs> ครับก็ประมาณนี้นี่เวทีนะครับใกล้ เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้ ลำโพงนะครับติดตั้ง เอ้ามาแต่เมื่อเช้านี่ตัว แล้วจากญี่ปุ่นผมมาได้แล้ว ว้าจวดเลยแล้ว ผู้ใดครับ เราไม่ได้มาครับเรากลับบ้าน เคลียร์งานอยู่บ้านครับ โอ้ครับบรรยากาศ น้ำสีขึ้นหลายด้วยมันว่า น้ำอยู่ท่วมคอผมอยู่น่ะ
ขึ้นหลายที่
ประกลับบ้านตั้งเที่ยแล้ว ครับ พี่น้องน้ำครับ ออนทัวร์กทมครั้งแรกครับ ของฤดูกาลนี้ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
นั่งนี่นั่งเนี่ย
เรา จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าไฟติดหรือยังจอติดหรือยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝาก น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ